คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกลับผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยกลับมารับใช้พี่น้องแล้วนะจ๊ะ วันนี้เฮียโชคกลับมากับเกมวิอ่ะไม่ใช่วิถีวิถีเฮียอะไรโชค วันนี้เฮียโชคกลับมากับเกมขุมทรัพย์แห่งกิเลนเฮ้ย ขุมทรัพย์แห่งกิเลนทุย วันนี้เฮียโชคกลับมากับเกม ขุมทรัพย์แห่งเอสเทนโถ่เอ้ยว่าผิดว่าถึงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับนะเอาไปกันเลยครับผม มาท่านผู้ชมมานะครับมี F F ส่ง เอฟ ซี นะขอเฮียโชคมานะครับนะเฮียโชคมาเล่นเกมเออขุมทรัพย์แห่งเอสเทนนะครับนะไม่ใช่ขุมขุมทรัพย์แห่งกิเลนนะครับ <laughs> นะเล่นกิเลนจนเบลอนะจนสมองเบลอหมดแล้วนะ <laughs> นะครับนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะวันนี้เงินทุนเฮียโชคอยู่ที่สองหมื่นสิบสี่บาทนะผู้ชมนะวันนี้ทุนน้อยนะครับนะมาจัดแบบทุนแบบไม่ต้องทุนเยอะนะอ่ะสองหมื่นสองหมื่นพอขำๆนะครับมา bet สูงสุดสี่ร้อยเหรอเกมนี้เหรอเอ่อมาทดมาไม่ทดสอบสิ มาเล่นตามรีวิวที่แฟนคลับขอมานะครับนะให้เฮียมาปราบเซียนสาวถ้ำนะครับนะแบบกดเองนะผู้ชมนะดูเชิงดูเชิง bet หกสิบบาทครับผม นะครับ เงินทุนอยู่ที่สองหมื่นนะผมนะ อ่ามาดูเชิงสาวถ้ำสิว่าเป็นยังไงเนาะมือนี่เนาะ วัดดวงสิวัดดวงสาวถ้ำสิลูก เอ้ยนะขุมทรัพย์แห่ง เอส เท็น นะครับนะ เออ ไปลูกไปไปลูกไป เอ้ยนิ่งนะผมนะนิ่งนะครับนะ นี่เป็นสถาปกาเอ่อสถาปัตยกรรมชนเผ่ามายันนะครับนะมายามายานะเนี่ยนะ ว่าเฮียโชคเคยดูสารคดีเม็กซิโกนะครับมันจะเป็นน่าจะชนเผ่ามายันนะเฮ้ยพันสองดอกนี้นะโอ้โห ขอบคุณขอบคุณนะครับ <laughs> ผมห้าร้อยนะผู้ชมนะผมหกร้อยครับผมนะ นะครับ bet หกสิบจ้ะ เงินทุนที่สองหมื่นนะครับตอนนี้นะมันเป็นเอ่ออารยธรรมชนเผ่ามายันนะครับนะ เอส เท็น เอส เท็น เนี่ยนะ นี่แหละนะนะเป็นชนเผ่ามายันที่อยู่ประเทศเม็กซิโกนะครับ นะ ใกล้ๆกับพรมแดนเปรูนะเฮ้ยเฮ้ยความสมองเลยนะเนี่ยฉลาดขนาด <laughs> ใกล้พรมแดนเปรูนะครับผมนะเปรูก็จะมีอ่ามาชูปิกชูนะครับผมนะอ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะมาชูปิกชูนะ อันนี้ก็จะอยู่เมืองเมืองไหนเมืองนึงของเม็กซิโกนะครับนะเป็นเป็นเผ่ามายันนะครับเป็นต้นกำเนิดนะครับนะ อารยธรรม โบราณนะครับอารยธรรมโบราณมนุษย์นะเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ เยอะไปแล้วนะไอ้ ชนเผ่าอะไรของกูเนี่ย <laughs> นะเออก่อนเริ่มเกมก็ ขุมทรัพย์แห่งกิเลนไปแล้วนะ นิ่งนะผู้ชมนิ่งนะครับนะ มาลูกมา สิบสองบาทลูกไม่ไหลแหมท่านผู้ชมเออแบบเทอร์โบด้วยว่ะ bet หกสิบตอนเนี้ยคูณสองมาลูก บ่เข้าแหมเทอร์โบไป นะกดเองนะผู้ชมนะดูเชิงนะผม bet หกสิบครับผมเงินทุนที่สองหมื่นบาทครับ นะ เออเล่นกับเฮียโชคก็เอาความรู้ด้วยนะครับมีความรู้ด้วยนะสอดแทรกเข้าไปนะครับมีความรู้เข้ามา สอดแทรกด้วยนะแล้วก็มีตลกด้วยนะครับ <laughs> ส่วนมากจะไม่ตลกนะจะแป๊กๆมากกว่านะ <laughs> นะครับเออพยายามจะหาความรู้นะครับความรู้มันเข้ามาเกี่ยวกับเกมนะครับเกี่ยวกับเออแต่ละตัวนะครับผมกิลงกิเลนอะไรอย่างนี้นะครับผมมาจากไหนอู้สองร้อยห้าสิบสองบาทนะดอกนี้นะพังคูณสองมาลูกแม่ไม่ไหลนะผู้ชม นะ เออ อะไรวะ น่าจะมาปราบเซียนเอเกมนี้นะเนี่ยนิ่งแม่ แม่เออมาลูกมาไหลอีกลูกด้วย เออเจลูกมาคูณสามไป นี่นะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะผู้ชมนะ ดอกคูณสี่ โอ้เจมาลูกมา ตัวคูณมาเนี่ยโอ้โหเอ้ยไม่เข้าแม่ท่านผู้ชม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะเทพเจ้า โบราณนะครับนะ จากชนเผ่ามายันนะครับ <laughs> นะ เออ ลองไป search ดูได้นะครับนะเผ่ามายันนะเผ่ามายามายันเนี่ยแหละนะ ประเทศเม็กซิโกนะครับ อ่าชนเผ่ายิ่งใหญ่นะชนเผ่านี้นะเป็นการบูชายันมนุษย์นะครับ ชนเผ่านี้มาต้นสร้างกำเนิดอารยธรรมมนุษย์นะ <laughs> เอ้ก็ดูเกมไปได้ความรู้ไปนะผู้ชมเนี่ยเออจะได้ไม่ต้องเบื่อไงเนี่ยไอ้แม่รูปรูปนกรูปอะไรเนี่ยแม่รูปหน้าคนเนี่ยก็มาจากเผ่ามายันทั้งนั้นแหละเออนะ จะได้ไม่ต้องเบื่อไงก็จะได้ได้ความรู้ด้วยไงจะได้รู้ไอ้รูปเนี่ยรูปหินเนี่ยหินสลักลองไป search ดูใน Google นะครับยูทูบ YouTube นะมีหมดนะเผ่ามายงมายันนะครับนะ เออลองไปดูนะครับมันมีมีนะมีพีระมิดด้วยนะครับนะเทพเจ้านะครับนะอารมณ์เดียวกันกับอียิปต์นะท่านผู้ชมนะ ได้ลุ้นนะท่านผู้ชมนะไม้เฮียด้วยว่ะ เข้าไหม ชนเผ่านะขอหน่อยครับจะบูชายัน สาธุเพียง <laughs> โอ้ยเนาะ
ไอ้สัส
นะ เอออย่างที่ว่าครับลองไป search ดูนะท่านผู้ชมนะมันมีจริงมีจริงเฮียไม่ได้พูดเล่นนะครับนะไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะเป็นความรู้จริงๆนะครับ เออเรื่องภูมิภูมิส่งภูมิศาสตร์เนี่ย ถามเฮียเลยนะ อืม โคตรเก่งเลยอะ <laughs> นะเออ แหมนิ่งแหมท่านผู้ชม อุ้ยนะเป็นทุนสองหมื่นขาดไปสามพันแล้วนะท่านผู้ชมนะ เพิ่ม bet ละมั้งเนี่ยมันนิ่งแหมท่านผู้ชม นะ bet เป็นร้อยแปดสิบครับผมร้อยหกสิบกว่าเออเพิ่มมาร้อยหนึ่งนะแบบกดเองนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะท่านผู้ชมนะ นิ่งแหมสาวทำแหมวันนี้แหมบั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 มแหม <laughs> นะ ชนเผ่ามายันแบบไม่ให้ รางวัลเฮียเลยนะ เผ่ามายันครับ เฮียโชคคนนี้ขอ เงินทองหน่อยครับเพียง มาลูกมามาลูกมาให้เฮียหน่อยลูก ปาดว่ะ ปาดไม่ได้เชื่อ ปาด บ่ไหลแหมโอ้ยกดเป็นพันท่านผู้ชม กดหมดเป็นพันเนาะ ปาดสาวทำ ป่าโคตรยากเลยว่ะ ปาดสาวทำสาวทำเล่นเฮียแล้วนี่ free spin ก็ไม่เข้าแหม โอ้ย อือฮึ อือฮึ มาดูมา เอ้ยสิบมาลูกมา เข้าอีกด้วย ไม่ไหล เหลือเจ๊เลยท่านผู้ชม เออ นิ่งเพิ่มเบ็ดท่านผู้ชม นะ มาเล่นเฮียโชคต้องอย่างนี้หรอวะ เออ ห้าร้อยมาลูกมาไหลอีกด้วย เออ มาลูกมา สี่ร้อยสี่สิบมาลูกมา ไม่แตกแหม เอ้ยท่านผู้ชมนะ ได้ลุ้นอีกแล้วท่านผู้ชม เออ นะครับ เพิ่มเบ็ดลุ้นอยู่เนี่ยท่านผู้ชมนะสู้แม่งเงี้ยท่านผู้ชมนะตายเฮียโชคนะ เอ้ยชนเผ่าเนาะชนเผ่าเนาะ ลุ้นเบ็ดลงด้วยว่ะเหลือร้อยหนึ่งด้วยว่ะ ไม่กดเองแม่งเลยไอ้เหี้ย <laughs> นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเฮียโชคนะครับผมจะได้มีกำลังโจกกำลังใจในการทำคลิปนะกำลังใจกูเริ่มหมดแล้ว <laughs> สาวซ้ำเนาะสาวซ้ำเนาะเอ้ย นะตามแฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอมาเฮียก็จัดให้นะ <laughs> อ่าปราบไม่ลงจริงสาวถ้ำท่านผู้ชมนะ อ่าเด้อของแท้ของแท้แต่ก็จะโชว์นี่แหละเอา อยากรู้เหรอวะ อยากรู้เหมือนกันแหละเอา นะ เงินทุนที่สองหมื่นนะท่านผู้ชมนะ นี่เหลือเก้าพันแล้ว มาลูกมาให้เฮียหน่อยเอ้ยคูณสองไปลูก เออไปลูกไป เออไปลูกไป แม่ free spin แหม่โคตรอยากให้เข้าแล้วมันชมว่าเข้าแหม่ เอ้ยมาลูกมา เฮ้ย ชนเผ่ามายันนี่นะ ไม่น่ารักเลย <laughs> นิ่งนะผู้ชมนะนิ่งนะครับนะ เออ ไปลูกไปนะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเฮียโชคด้วยครับเด้อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะโอ้ย มาดอกนี้มานะผู้ชม free spin นะครับเอาปรบมือ เอ้ยรอต้องบอกโดนนะชนะการรางวัลหมุนฟรีนะครับผมหน้าตัวคุณเพิ่มถึงคูณสองนะครับผมหลังจากการหลังจากชนะนะ มันจะหมุนให้เองนะอ๋อโอเคไปนะไปลูกไป มาลูกมาคูณไปเรื่อยลูกไปเออคูณไปลูกขอเงินคืนหน่อยลูก ขอสองหมื่นลูกรอบนี้ขอสองหมื่นกำไรหมื่นหนึ่งลูกไป คูณไปลูกไป <laughs> นะครับนะ ก็สิแตกหามเงยนะคูณแปดมาแล้วคุณเอ๋ย เมื่อเบ็ดร้อยหนึ่งเด้อนี่เด้อเออ ไหลอีกลูกเอ๋ยเจ็ดร้อยโอ้โหแปดพันดอกนี้ <laughs> โมโหลีโมโหลี นะ เออท่านผู้ชม ดอกอิ่มดอกอิ่มนะครับผมดอกนี้แปดพันครับผมเบ็ดหนึ่งร้อยบาทเข้า free spin ไปอีกครับผมคูณสิบสี่มาลูกมา เอ้ย นิ่งนะผู้ชมนะ ปัดติโท โอ้ยเนาะขออีกด้วยว่ะเอาทุนหนึ่งยังดีเนาะ หามึงเอ้ยท่านผู้ชม เออมาลูกมามาลูกมา ไหลลูกเออมาลูกมาเก้าร้อยลูกเออ ไหลไปลูกดอกนี้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผม เอออีกพันเดียวอีกแม่ท่านผู้ชม เอาทุนด้วยวะเอ้ย แปดสิบได้อีหลีไว้ว่าเราดุนคืน กำไรแหมโว้ยได้กำไรแปดร้อยท่านผู้ชม <laughs> นะครับนะสาวถ้ำวันนี้โอ้โหเล่นเฮียจุกเลยเฮีย <laughs> นะ แต่ก็ไม่เสียหลายครับผมนะวันนี้นะอ่ะอีกครั้งนึงอ่ะ อุ้ย อุ้ยนะอ่ะถือว่าไม่ ไม่ขาดนะถือว่าวันนี้ยังได้อยู่สี่ร้อยนะครับนะมาปราบปราบมาปราบเซียนสาวถ้ำเฉยๆนะตามที่แฟนผงแฟนคลับของเฮียโชคมานะครับนะเออนะครับนะแต่ก็ สู้กันไปสู้กันมาอย่างเงี้ยนะครับนะยังได้ทุนคืนกลับมาสองร้อยแล้วก็ได้กำไรมาสี่ร้อยนะครับนะเออนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะขอบคุณที่กดติดตามนะครับผมอย่าลืม ดูเฮียโชคคลิปต่อไปนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีรายกงรายการไลฟ์สดนะครับผมในอนาคตนะครับเฮียโชคจะมาเล่นสดๆให้ดูนะท่านผู้ชมนะยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ